ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดเต็มบิ๊กแมตช์คืนนี้ คู่ระหว่างเชลซีพบกับทางด้านอาร์เซนอล by หลอติวบอลก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับนะครับหลอติวบอลนะครับก็จะมานะครับ วิเคราะห์นะครับให้กับพี่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่1นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับก็คือหัวตารางเลยนะครับก็มีอยู่ 29 คะแนนครับแข่งไป 12 นัดนะครับชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ไป1ครับได้ 24 เสีย 6 นะครับลูกได้เสียบวกอยู่ที่ 18 ลูกนะครับส่วนทางด้านนะครับเจ้าบ้านครับเชลซีนะครับก็มีอยู่เพียง 23 คะแนนครับแข่งไป 12 นัดนะครับชนะ 7 นะครับเสมอ 2พ่ายแพ้ไป 3 ได้ 23 เสีย 11 ลูกได้เสียบวกอยู่ที่ 12 ลูกนะครับก็ถือว่าอันดับตารางคะแนนครับก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับแต่คะแนนครับ ก็ห่างกันพออยู่สมควรนะครับแล้วบอกเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับมันอย่างแน่นอนนะครับเตะกันนะครับในเวลานะครับ3ทุ่ม5นาทีนะครับของคู่นี้นะครับและสำหรับคู่นี้สถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับไปได้3นะครับเสมอกับทางด้านนะครับเชลซีนะครับไป2นะครับและทางด้านฟอร์มการเล่นของทางด้านเชลซีนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้4นะครับเสมอ1นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นในบ้านของทางด้านเชลซีนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้4นะครับพ่ายแพ้ไป 1 เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับในฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้4นะเสมอ1นะครับและฟอร์มการไปเยือนของทางด้านนะครับอาร์เซนอลครับก็เก็บชัยชนะไปได้4เสมอ1ครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่านะครับสถิติและฟอร์มการเล่นตรงนี้นะครับของทั้งสองทีมนี้ก็ออกมาครับที่ค่อนข้างจะสูสีกันครับและรับรองเลยว่าคืนนี้มันอย่างแน่นอนครับในการพบเจอกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและพี่ๆท่านผู้ชมนะครับคิดว่านะครับระหว่างนะครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับกับผู้มาเยือนนะครับทางด้านอาร์เซนอลนะครับค่ำคืนนี้นะครับใครนะครับจะเป็นฝ่ายนะครับที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับแล้วก็ทำประตูไปได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับและหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยากได้บทสรุปของคู่นี้ครับก็สามารถมาฟังการวิเคราะห์นะครับที่หน้าช่องของพี่หลอติวบอลกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้พี่หลอก็ต้องขอขอบคุณนะผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับพี่หลอจนจบคลิปนะพี่หลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับและจะเจอกันครับในค่ำคืนนี้ครับในเวลานะครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับ 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับก็ขอไปก่อนนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ